สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณป้ารื่นเริงเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใด ฝันแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันเด็ดฝันดีแนวใด คำภูพาเลาะกะสิบ่ล่อซ่าค่ะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่น พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่
จ้าสวัสดี
ะสวัสดีค่
ะ
จ้า โอ้ยไปจังไดมาจังไดนอบัดนี้
ะป้า
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่ฝันเด็ดฝันดีคักค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่ค่ะว่า ความฝันของคุณแม่นี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ก็ขอให้คุณแม่นี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ห่วยคันที่ว่าฝันเนาะ
ค่ะ
นอนหลายกับฝันหลายคือว่านี่ล่ะว่า
ค่ะ
อัน มือหนึ่ง เว้ากันกับพ่อใหญ่
ค่ะ
เฒ่าว่าเฮาเลี้ยงหลานนี่ว่า หลานมันก็สิว่าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่มันได้เนาะว่ะอืม
ค่ะ
มันลุกขึ้นมามันเห็นหน้าเฮามันก็ว่าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่มันว่ะเพิ่นก็สิความคิดของเด็กน้อยก็สิว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่กูเต็มร้อยแล้วเพิ่นสิว่าติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดยามมื้อแลงมาโดดฝันซั่นแล้วบาดนี่
ค่ะ
อือ ฝันว่าอัน เฒ่าไม่ยิ่งนั่นว่าเฮ้อเจ้าสิไปคิดอีหยังจังซั่นเออลูกเจ้าหลานเจ้านั่นตัว มันจังมาเกิดน้ำเจ้าเพิ่นว่าเออบ้านนี้ลูกเจ้านั่นตัวมันเฮียทิ่มนั่นเพิ่นว่าจังซี่เออ บ้านนี้ ฉันก็เลยว่าห่วย คนที่มันไปแล้วเออ คันสิให้แปลเป็นเด็กเป็นเบอร์เนาะเออผู้ไปแล้วก็เป็นศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออบ้านนี้ มันมาเกิดใหม่มันก็เป็นผู้ใหม่บ้านนี้เออเออ
ค่ะ
คำว่าใหม่นี่เออ มันก็น้ำหอเนาะ
ค่ะ
เออมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
หาได้บาดนี้เออ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งได้บาดนี้คันนี้
ค่ะ
ค่ะ
แปลเป็นเด็กได้นี่
ค่ะ
โอ
เออ
ค่ะ
้ ค่ะ
สามเก้า ห้า หรือสามห้าเก้าก็ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออเด็กน้อยผู้เก่าเด้
ค่ะ สามห้าเก้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ความฝันนั่น
ค่ะในความฝันเนาะ
อืมมันก็ ออกบ่ออกก็
ตัว ตัวเก่าเขาแม่นบ่ค่ะ
โอ้ย ฝันยามได้นั่นกะไอ้ อืม
ลอตเตอรี่เฮาบ่ค่ะ
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เมื่อวานนี่
ค่ะค่ะ
อืมก็ไปซื้อสามห้าเก้า
สามห้าเก้า
อืม
ค่ะ
แต่ก็จักหลงเอาไว้ใส่ดอกล่ะมาถ้ามันออกจักสิหาเห็นหรือบ่
<laughs> ลอตเตอรี่วะค่ะ
เออ
ลงบ่องไหววะค่ะ
เออหลงมองไว้
ค่ะก็สิอยู่ในเฮือนน่ะนะเนาะค่ะเนาะ
อยู่น้ำหมูนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ใดก็ว่าเฒ่านี่ฝันแม่นเปเบิ่งก็น่าว่าสันฝันก็บ่เคยฝันเด้เฮาเหิงจังฝันทีหนึงเด้
สามหาเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
ผู้เพิ่น
ความฝันนี่ก็บ่เป็นโตน่าเชื่อเด้เออนอนนอนอยู่เฮือนแท้ๆยังฝันว่าไปได้เก็บเห็ดเนาะ
ค่ะผู้เพิ่นเฮียทีมนั่น
ค่ะป้าให้ถามในอันต้นยาถิ่นบ่เข้าใจค่ะ
ค่ะ ค่ะโต๊ะเฮียทีมนั้นบ่เข้าใจเฮียแบบไรคะ
คำว่าเฮียถิ่มนี่แต่กี้นั่นฉันนี่ก็มีทอง
ค่ะ
บานี้มันเหี่ยวออกมามันเป็นผู้ชาย
ค่ะ
บานี้ก็เลยมาฝันมาฝันกับหลานเนี่ยว่าบอกกับหลานนี่ว่าอันอันขั้นบ่เป็นลูกเป็นหลานมันก็บ่มาเกิดน้ำใดว่า
ค่ะ
เออมาฝันบัดผู้เฒ่าพมาบอกเออลูกเจ้าหลานเจ้าจังมาเกิดน้ำเจ้าสายเลือดเจ้า
ค่ะ ค่ะ อื
ผู้เฒ่าเพิ่นมาทักท้วงบ่ค่ะ
ม
เพิ่นเพิ่นมาบอก
อื
อ๋อ
เพิ่นมาบอกแม่นี่ว่าหลานเจ้านั่นล่ะสายเลือดเจ้า
ม ค่ะ
ค่ะ
เออคันบ่แม่นลูกแม่นหลานสิบ่มาเกิดน้ำเจ้าใด
อืม
เป็นคน
ก็เลยคิดกับพ่อใหญ่นี่เป็นจังสันบ่ว่าบาดนี้พ่อใหญ่เพราะว่าเจ้าสิแปลตัวใดล่ะเฒ่า
ค่ะ
ห่วยเด็กหน่อยผู้มันเสียไปนั่นคันตายไปมันก็เป็นศูนย์แม่นบอกคน
ค่ะ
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 ค่ะค่ะ
บานี่มันมาเกิดใหม่เด็กหน่อยผู้เก่าเก่านี่มันก็เป็นเก่า
ค่ะ
เออมันมาเกิดใหม่มันก็เป็นหา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาแปลออกมาว่าถ้าเด็กหน่อยนี่ถ้าฝันเกี่ยวเด็กหน่อยนี่มันเป็นสาม
ค่ะ คุณแม่ฝันเกี่ยวเด็กน้อยยามใดนี่เป็นสามยามนั้น
เป็นสาม
ค่ะ
เป็นสามเป็นหนึ่งเด็กหน่อยนี่เป็นได้สองตัว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยแปลว่าสามห้าเก้า
สามห้าเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ แจ้งค่ะ
เป็น แนวทางจากคุณแม่ค่ะ เพิ่นแปลค่ะ ก็
ค่ะ
แปลให้เลย
ท่าน ค่ะ ถ้าท่านผู้
แต่ว่าหันฝันยามไรกับมันอันเฮิงเหิงใจจังฝัน
ค่ะ
ลูกนั่นจอบขนาดจอบแม่ฝันนั่น
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ฝัน
พี่
ค่ะ
ยามใดก็เข้ายามนั้นแม่นบ่คะแม่
กายนี่ พี่กายนี่ฝันลูกก็ซื้อก็ได้เงินสองหมื่น
โอ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
้คือ
บานี้วังปีใหม่หันกับฝันฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของ
ค่ะ
มันก็ออกเลขถ่าย
ค่ะ
ค่ะ
ดีเนาะค่ะ
อ่านรัฐบาลก็ได้เทื่อละใบ
ค่ะ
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 ได้
ได้น้ำเพิ่นนั่นบ่ซื้อหลายซื้อไปเดือนละใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี่ก็ซื้อแล้วนี่ซื้อตัวแปรให้นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองลองเบิ่ง
อ๋อ ได้ได้จักใบค่ะงวดนี้
งวดบางหันได้ใบหนึ่ง
โอ้ค่ะ
ได้อันเบอร์ทองกับใบหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
มันหันบ่ฝันเฮิงจังฝัน
อืม
ค่ะ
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 ฝันยามใดก็แม่นยามนั้นเนาะค่ะคุณแม่
แม่นแต่ว่าเฮิงจังฝันแม่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผู้ใดกระจอบผู้ใดกระจอบว่าอย่าจอบข่อยได้ข่อยเลี้ยงหลานว่าซั่นดอกข่อยบ่ค่อยได้ฝันว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่แม่นจอบว่าซั่นดอกคันจอบก็ได้อีดีนั่นติล่ะ
ค่ะคุณแม่นี่อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสอง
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 ออกอายุบ่
ห้าสองนะคะ
ก็บ่แน่แหล้วค่ะคุณแม่
ก็บ่แน่ค่ะ
บ่แน่เลยคุณแม่
ท่านได้เฒ่าแล้วยังเป็นสาวอยู่
แม่นค่ะ ค่ะ
<laughs> สาวเดือนหน่อย
ค่ะ
อารมณ์อารมณ์คุณป่ากัน
ค่ะ
อืม
ดีเนาะ
ค่ะ
ดีแต่เนาะหมอลำเก่าเนาะเก่าจนหลงเบิดผุนได้
ค่ะ ค่ะ
เอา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 จักก่อนเลยค่ะ
แต่ แต่ว่าเลขที่คุณแม่เท่าไหร่ค่ะ
ห่วยบ้านเด็กที่นั้นบ่บ่ได้อยู่บ้านประเสริฐอยู่บ้านเกษตรอุดม
ค่ะ
อืมเก้าสิบหกหมู่สิบสี่เกษตรอุดม
ค่ะ
ตูดมาอยู่น้ำพ่อใหญ่ซื้อๆมาแต่คนทะเบียนบ้านอยู่พูนค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบหก
บ่ได้อยู่มาอยู่น้ำเพิ่น
หมู่สิบสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
แม่น
เก้าสิบหกหมู่สิบสี่ค่ะ
ว่าล่ำก็เศร้าว่าล่ำก็เศร้าเลยล่ำโดนนั่นละมุ้ยผู้จ้าง
ค่ะ
เขาว่ายากหลานเอาไปนำมันก็บ่ให้ถือไม้หลานนั่น
ลองจักหน่อยว่าได้บ่ค่ะ
ความความฝันของคุณป้ากะมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นมีซ้ำนี่
ค่ะถ้ามีซ้ำนี่กะได้ยินข่าวว่าคุณป้าเป็นหมอลำมาเก่าแม่นบ่ค่ะ
เป็นหมอลำเก่าเนาะค่ะเนาะ
เก่าจนหลงผุนแล้วมันบ่ได้ล่ำ
ค่ะค่ะ
ข้าจะเลี้ยงหลาน
เอาเอาเอา
เอาจักหน่อยๆว่าได้บ่ค่ะ
จักหน่อยเบิ่งค่ะ
เอาน้อยๆเนาะเอาจัก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่านี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะกับ
เอาก่อนได้เนาะบัดเบิ่ง
ค่ะว่าค่ะโศกก็ได้ค่ะ
เอาล่ำสิ่งเนาะฟ้อนได้เด้อบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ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 
สิบนิ้ววันทาเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้เนรมิตดลจิตหน่อยนะในแนวลำซิ่งสตริงท่านขอมาแฟนๆศรัทธาอยากฟังแบบไหนให้เหมือนเสียงฟ้ายิ่งร้องคำอรนเป็นดังหยาดฝนชุ่มช่ำลงใจขอให้เทวันอย่ากีดกันไว้ให้คล่องให้ไหลแต่อย่าวกวนให้คนชื่นชอบมอบพวงมาลัยทั่วแคว้นแดนไทยชื่นใจทุกคนฉันจะไม่ลืมไม่ปลื้มจนล้นฉันขอเป็นคนกตัญญูตาขอกราบแทบเท้าบิดรมารดาผู้บังเกิดมาให้เป็นหมอลำทั้งพ่อครูสอนให้ก่อนท่องจำในแนวลำนำลำซิ่งลำเพลินอาจารย์สมอาจโอ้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 เป็นจังได้บาดนี้
ค่ะ
ค่ะม่วนค่ะ
ก็
เบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันแล้วก็เพลงเพราะๆกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ค่
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่
ขอบคุณ
ะ สำห
ะ
ค่ะ
รับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่รื่นเริงเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็สามห้าเก้า สามห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าอายุเพิ่นก็ห้าสิบสองปีค่ะท่านผู้ชม สิบหกสิงหาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานนำรวยหมดทุกคนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลานำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพะเลากสิขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ